ได้มาอีกแล้วพี่น้อง คิดยากมื้ออื่นสิบ่ต่อยมื้ออื่นน่ะ มันฮ้อนมันเหื่อ นี่คิดว่ายังเว็นอยู่ เอาเซาเมื่อยมีแฮงบางอย่างก็ไปเอาอีกซะ ได้กะละมังหนึ่งอีก เดี๋ยวเราสั่งให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ อึ๊บ โอ้ อันนี้ ต้นนี้หน่วยใหญ่ต้นนี้ เอาไปปนกันกับซุมน้อยๆนี่พี่น้อง ให้คนเลือกเอา เท่าไหร่หั่นน่ะ 10 กิโลครึ่ง ตีซะ 10 โลนี่ตัวนี้ 10 โลกับ 4 โลกับ 8 โลพี่น้อง จัดไป โอ้ ฮ้อนเมื่อย <laughs> โอ้ มันเป็นลานะพี่น้องก็เลยแก่ซ่า เหลือแต่น้ำดอกไม้บัดนี้ น้ำดอกไม้ก็บ่หลายดอก เห็นเด้ มาลองต้องแต่ง น้ำดอกไม้มาลองต้องแต่งพี่น้อง เขียวเสวยก็มีอยู่สองต้น คันสิเล็มอีกก็ได้อยู่ดอก 4-5 โลอยู่ดอก แต่ว่าปล่อยไว้ซะ เมื่อย เอาส่ำนี้ก่อนมื้อนี้ หนึ่ง สอง สาม ล้นสาม ข้างในก็มีพี่น้อง เอาไว้กินเด้ มันบ่มแก๊สแล้วนะ บ่มแก๊สแล้วเอาไว้กิน อันนี้จะเอาไปแจกคน แต่หน่วยงามๆนี่พี่น้อง ต้นนี้หน่วยใหญ่ๆ พุ่นน่ะ เห็นบ่ ใหญ่ก็บ่แก่เต็มที่ดอกพี่น้อง เอาน้อยๆนี่แก่กว่าเนี่ย แก่กว่าแล้วก็แซ่บกว่า หอมกว่า ต้นน้อยนี่แซ่บกว่า หอมกว่าเด้อ แล้วสิไปปาดให้เบิ่งพุ่นน่ะ เนี่ยแซ่บแล้วดินี่นะ แซ่บคักแซ่บแน่พุ่นเลยนี่นะ แต่ว่ามันยังบ่ทันอยากปาดพี่น้อง มันยังฮ้อนแดดอยู่ ปล่อยไว้ฮอดมื้ออื่นเย็นก่อน อื่นก็เย็นละมื้ออื่นน่ะ คันจะเอาลงมื้ออื่นเช้าก็บ่มีเวลาพี่น้อง เวียกหลายอย่างเนาะ เอาลงไว้จั่งซี้ล่ะ สบายเลยบาดนี้ ปล่อยให้เขาเย็นคลายตัวบาดนี้ นี่ละ บักม่วงปีนี้เป็นหน่วยหลายพี่น้อง ได้แค่นี้แหละ คันบ่เอาลงบ่ได้เด้พี่น้อง กระรอกมันไปเจาะ เห็นแล่นนำสายไฟไหลๆ มันเทิงต้นม่วงพุ้นน่ะ มันสิไปเจาะเบิดแล้ว เหลือน้ำดอกไม้แล้วมันสิเจาะเบิดบาดเนี่ย เขียวเสวยเอาลงเบิดแล้ว ทุกปีก็เอาเขียวเสวยลงก่อนนั่นแหละพี่น้อง น้ำดอกไม้ก็เอาลงมาแล้วเทื่อนึงแล้ว เล็มเอาซุมมันแก่แน่ โอ้ ปีนี้บักม่วงเป็นหน่อย ทุกปีนี่เฮาเอาบอนไว้เนาะ บอนไว้ใต้ต้นม่วง แล้วก็หดน้ำให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมน บัดนี้ต้นไม้มันก็ได้น้ำ มันก็ดกหน่วยใหญ่คือหยังนี่ ละได้เท่านี้ละ เอ้า หน่วยงามอยู่ดอกเนาะ เขียวเสวย เขียวเสวย มีแต่เขียวเสวยเบิดพี่น้อง ปลูกแต่บักม่วงพันธุ์ เขียวเสวยกับน้ำดอกไม้ เขียวเสวยมีอยู่สามต้น อีกต้นหนึ่งยังบ่ได้เอาลง เดี๋ยวขึ้นไปมันบ่มีนะ มีหน่อยๆ เอา จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ